การตั้งค่ากล้องอนาล็อก UNV ให้บันทึกเสียงในเครื่องบันทึก Dahua หนึ่ง ต่อกล้องเข้ากับเครื่องบันทึกและอะแดปเตอร์ สอง เข้าเมนูควบคุม พี ที ซี สาม กดปุ่มเครื่องหมายบวกที่หัวข้อม่านตา หลังจากกดปุ่มจะมีเมนูแสดงขึ้นมา สี่ เลือกเมนู Video Format โดยกดปุ่มเครื่องหมายบวกที่หัวข้อม่านตา ห้า เลือกหัวข้อโหมดโดยกดจากปุ่มควบคุมเลือกโหมดเป็น ซี วี ไอ หก หลังจากเลือกเป็น ซี วี ไอ จะมีหัวข้อ Save and Restart ขึ้นมาให้กดเลือกหัวข้อดังกล่าว เพื่อยืนยันการดำเนินการหลังจากนั้นกล้องจะ Restart หนึ่งรอบ ถ้าต้องการเปิดเสียงระหว่างเล่นภาพสดให้เข้าเมนูหลักเลือกหัวข้อหน้าจอและการแสดงผลแล้วเลือกเช็คบล็อกเสียงสดเพื่อเปิดเสียง การตั้งค่าเปิดบันทึกเสียงสำหรับ Main Stream และ Substream ให้เลือกหัวข้อกล้องการบีบอัดแล้วเข้าไปที่ตั้งค่าอื่นๆ กดเลื่อนเพื่อเปิดบันทึกเสียงแหล่งที่มาของเสียงเลือกเป็นแหคุย